สวัสดีค่ะ Bookca Ma Share ค่ะ วันนี้ก็มาแชร์กันก่อนนอนนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จอาจจะตกใจหน้าสักนิดนึง เพราะว่า รอยสิวเต็มเลย ช่วงนี้ ไม่ไหว โอเค วันนี้บุ๊คก้ามีอะไรมาแชร์สำหรับวันนี้นะคะ มีในส่วนของร้านอาหารน่าอร่อย รีบมาแชร์กันซะแต่ตอนนี้เผื่อใคร อยากจะหา ร้านอาหาร อร่อยๆที่ไม่ได้อยู่ในห้างสรรพสินค้า หรือว่าเป็นร้านแบรนด์ชื่อดัง ก็จะได้มีโอกาสได้ไปแวะลองชิมกันนะคะสำหรับร้านที่จะมาแนะนำกันวันนี้ ชื่อร้านว่า ห้องไอศครีมเด่นชัยค่ะ นี่นะคะ ห้องไอศครีมเด่นชัยอยู่แถวแถวลาดหญ้าค่ะ เดี๋ยวยังไงอาจจะโพสต์ในส่วนของแมปให้ดูกันอีกทีในแฟนเพจนะคะ ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน ร้านนี้เด็ดดีอร่อยยังไง ห้องไอศครีมเด่นชัย เป็นร้านที่เปิดมานานมากแล้ว เข้าใจว่าน่าจะเกิน 30 ปี เพราะเจ้าของร้านแล้วก็แม่ครัวหรือว่าเด็กเสิร์ฟ แต่ละคนอายุน่าจะมี 55 อัพอะค่ะ ทั้งร้านมีกันอยู่แค่ 3 คนนะคะ ก็คือมีเจ้าของร้านเป็นอาเจกผู้ชายคนหนึ่ง มี แฟนเจ้าของร้าน เป็น อาซิมผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในครัวตลอด แล้วก็มี อาเจกอีกหนึ่งคนที่เดินเสิร์ฟ แล้วก็บริการทุกอย่างลูกค้าทุกโต๊ะ ด้วยคนคนเดียว อันนี้สุดยอดมาก เขาใช้วิธีวิ่งเสิร์ฟเอา อายุ 50 กว่าแต่วิ่งเสิร์ฟอาหารได้นะคะ ใครที่อยากแวะไปทานร้านนี้เนี่ยอาจจะต้อง ใจเย็นสักนิดนึง เนื่องจากว่าบุคลากรมีน้อย แล้วก็อายุเยอะแล้ว แต่ว่าอาหารอร่อยนะคะ ราคาก็ โอเคสมน้ำสมเนื้อเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับ ร้านนี้เปิด ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดจะ 5 โมงเย็น ปิดประมาณสัก 4-5 ทุ่ม ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปทานเนี่ย แนะนำว่าให้โทรจองคิวก่อน นะคะ เดี๋ยว บุ๊กก็ได้นำบัตรของที่ร้านมา เดี๋ยวโพสให้ดูในแฟนเพจละกันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะไปลองรสชาติของร้านห้องอาหารเด่นชัย ทีนี้อะไรคือสิ่งที่ร้านนี้ ไปแล้วต้องทาน อย่างแรกเลยนะคะ น้ำค่ะ มันอาจจะดูธรรมดานะ นี่คือน้ำชาที่ทางร้านมีให้บริการ ฟรี เติมตลอด วันนั้นไปกัน4คนเติมไปสักประมาณ7เหยือกมั้ง สำหรับคนที่ไม่ได้จองคิวไปนะคะ แบบว่า walk in ไปกินเลยเนี่ย ไปถึงแนะนำเลยค่ะ อย่างแรกที่ควรจะสั่งก็คือ อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรอะปอเปี๊ยะสดใช่ไหมอะ เนี่ยแหละค่ะ ร้านนี้ปอเปี๊ยะสดหน้าตา รสชาติแตกต่างกับ ร้านอื่นยังไง สังเกตนะคะ เขาจะมีเนื้อปูโรยมา แล้วก็น้ำก็อร่อยมาก แต่ตัว เครื่องข้างในไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าบุกะทานผักไม่เป็น แต่ว่าน้องๆบอกว่า อร่อยอร่อย แล้วเราก็เบิ้ลค่ะ นะคะ หลังจากที่ ออเดิร์ฟเรามาแล้ว อาหารที่คิดว่าไปแล้วควรจะต้องสั่งแบบห้ามพลาดเลยนะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ เขาเรียก ปลากระพง ทอดกระเทียมพริกไทยหรือพริกเกลืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อาจจะไม่ชัดไปนิดนึง แล้วเครื่อง ที่ใส่เนี่ย เข้มข้นน่ะ ผัดแบบเข้มข้น ทอดมากรอบๆนะ แล้วก็ กระเทียมก็กรอบๆ เคี้ยวกำลังอร่อยเลย มี พริกไทยอ่อน ให้เคี้ยวกรุบๆ พูดแล้วน้ำลายไหล เมนูนี้พลาดไม่ได้นะคะ ปลากระพงทอด พริกเกลือ หรือพริกกระเทียมอะไรสักอย่างอะไปดูในเมนูแนะนำเขามีอยู่ โอเค ถัดไปเมนูถัดไป อันนี้ ไก่เผ็ด ไก่ผัด ไม่ใช่ไก่เผ็ด ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ มีใส่แปะก๊วยด้วยนะ แล้วก็ เครื่องครบอะ กินแบบนี้มันไม่เหมือนไปทานร้านเหล้าอะนะคะ ถ้าเกิดไปทานไก่ผัดเม็ดมะม่วงร้านเหล้าเนี่ย จะเจออยู่2แบบ แบบหนึ่งคือผัดแห้งๆ แล้วก็เผ็ดๆหน่อย อีกแบบหนึ่งก็คือผัดแฉะๆ แล้วก็แหยะๆ เหมือนแบบ จะราดหน้าก็ไม่ราดหน้าเพราะน้ำใสๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แต่ร้านเนี้ยเขาแบบหอมอร่อยกลมกล่อม อันนี้พลาดไม่ได้ไปทุกครั้งต้องสั่ง แล้วก็อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด อันนี้ ตอนแรกที่สั่งก็แอบคิด แพงแน่เลย พอเห็น มื้อนี้น่าจะแพงแน่เลย แต่พอออกมาแล้วไม่แพงค่ะ เดี๋ยวจะสรุปราคาให้ฟัง อันนี้นะคะ เขาเรียกว่ายำเนื้อปูค่ะ เนื้อจริงๆนะคะ ไม่มีแบบกระดูกอ่อนเปลือกติดเลยสักนิดไม่มีเลยกินเนื้อปูได้แบบสบายมากเป็นเนื้อกันเชียง รสชาติก็ เปรี้ยวๆแล้วก็เขาใส่น้ำ กระเทียมดองให้มันกลมกล่อมไม่เผ็ดมากคนทานเผ็ดไม่ได้ก็ยังทานได้อันนี้ถือว่ายังไงต้องชิมค่ะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ไปแล้วก็ห้ามพลาดเหมือนกัน ทุกอย่างห้ามพลาดหมดเลยนะที่เอามาให้ดูวันนี้ อันนี้นะคะคือยำสามกรอบค่ะ ดั้งเดิม original มีกุ้งแห้ง ทอดกรอบอยู่ด้วยนะแล้วก็กระเพาะปลาเขาเนี่ยเขาบอกว่าทอดใหม่ๆสดๆไม่เหม็น หืนใดๆทั้งสิ้น อร่อยมากแล้วก็สุดท้ายอันนี้หน้าตามันออกจะเป็นซากนิดนึง อันนี้คือต้มยำ รวมมิตร ต้มยำรวมมิตรจริงๆแล้วรสชาติถามว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นๆยังไงรสชาติไม่แตกต่างนะคะแต่ความพิเศษของร้านเนี้ยต้มยำรวมมิตรเขาเนี่ยเขาใส่ทั้ง กุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลา หอยแมงภู่ แล้วก็หอยเชลล์คือหอยเชลล์เนี่ยแย่งกันมากควานหากันใหญ่เลยเราจะกินหอยเชลล์ แล้วก็เหลืออะไรล่ะ หมดแล้วล่ะวันนั้น ที่สั่งไปแต่ในร้านเนี่ยเขาก็ยังมีอย่างอื่น ขายอีกเยอะมากเลยเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็อร่อยไอศครีมข้างหน้าก็มีทั้งแบบ Sunday Original นะไม่ใช่แบบ Swensen's นะคะหรือว่าเป็นไอติมซุปข้าวโพดอย่างเงี้ยก็อร่อยน้ำมะพร้าวก็มีน้ำส้มก็มีน้ำฝรั่งก็มีน้ำอ้อยก็มี มีเยอะมากอ่ะเป็นร้านเล็กๆที่มีเมนูแบบมากมายคิดอะไรออกมาก็มี มันเยอะแยะไปหมดอะค่ะไปแล้วต้องลองทานเราจะได้กินเมนูที่ ถ้าเป็นเมนูที่ดูเหมือนทั่วๆไป ก็จะรสชาติแบบที่ไม่เคยทานมาก่อน ถึงขั้นคุณแม่เนี่ยคุณแม่ดิฉันนะคะก็อายุประมาณ50กว่าจะ60แล้ว พอทานไปปุ๊บบอกว่า เขาทำยำสามกรอบแบบโต๊ะจีนสมัยโบราณนี่นา แล้วก็ชอบมากปกติ คุณนายไม่เคยแบบชอบอาหารหรือว่ามี อาการกับอาหารใดๆทั้งสิ้นกินแล้วก็ก็กินได้เฉยๆแต่อันนี้คุณนายแม่ดิฉัน อร่อยอร่อย ถึงขั้นจะไปพา อากูซึ่งเป็นคนที่แบบว่าคือชอบทานแต่ต้องอร่อยจริงๆเนี่ยมาทานเราก็เตรียมนัดกันแล้วค่ะว่าจะจองคิวให้พาผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยมาทานกันนะคะไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่ก็แบบว่า original มากไปหาทานที่อื่นไม่ได้ รสชาตินี่สุดๆแล้วจริงๆ ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้ามันเป็นเมนูทั่วไปที่เราเคยทานของที่อื่นอันนี้ก็จะรสชาติไม่เหมือนใคร อีกอย่างก็คือเมนูที่ที่อื่นอาจจะไม่มีหรือไปหารวมกันในร้านเดียวไม่ได้อย่างเงี้ยเช่นมีที่ไหนคะกินยำเนื้อปู แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วก็มี ต้มมะระบวกกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่ในร้านเดียวกันแถมมีไอศครีมกะทิ อยู่ในร้านเดียวกันอีกไม่มีอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ พร่ำมานานยังไงก็ถ้าหิวๆแล้วผ่านไปแถวลาดหญ้าลองแวะดูนะคะหรือถ้าใครอยากจะไปแบบไม่ต้องหงุดหงิดรีบๆอะไรเงี้ยแล้วอยากทานโทรสั่งล่วงหน้าก่อนได้ค่ะนะคะวันนี้ Bookca Ma Share แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย